อนาคตไกลเลยทีเดียวนะคะ ติดตามจากคุณจำลักษณ์ ล้วนรอดค่ะ
ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ทีมลูกยางชายไทยมีเป้าหมายคือการทวงแชมป์มาจากอินโดนีเซีย หลังจากที่ซีเกม2ครั้งหลังสุดไทยเป็นฝ่ายปราชัยมาตลอด จากเป้าหมายดังกล่าวทำให้ทีมลูกยางชายไทยต้องหาทีเด็ดในการเล่นกับอินโดนีเซียที่เป็นผู้ปรับตลอดกาลและก็ได้ยามิน ทวาเร่ลูกครึ่งไทยมาลีเจ้าของส่วนสูง2เมตร2เซนติเมตรที่เป็นผู้เล่นสูงที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลในซีเกมครั้งนี้เป็นคำตอบที่จะล้มอินโดนีเซียให้ดับถึงถิ่น สำหรับยามิน ทวาเร่ปัจจุบันเขามีอายุเพียง19 ปีเท่านั้นก่อนหน้านี้เล่นกีฬามาแล้วหลากหลายชนิดด้วยกันทั้งว่ายน้ำและกีฬาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จก่อนจะมาหันเอาดีด้วยการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลได้เพียง2 ปีเท่านั้นก็สามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ซึ่งเจ้าตัวบอกว่ามันคือความภาคภูมิใจที่ส่วนสูงของตัวเขาเองจะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยที่เป็นบ้านเกิด
รู้สึก ตื่นเต้นเหมือนกันครับตื่นเต้นก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับเวลาลงไปในสนามก็พยายามทำให้เต็มที่สุดๆนะครับ
เป้าหมายในซีเกมส์ครั้งนี้คืออะไร
เป้าหมายซีเกมครั้งนี้ก็ต้องได้แชมป์ได้เหรียญทองครับเอามาฝากพี่น้องชาวไทยให้ได้ครับครับผม
แล้วกับการกีฬาวอลเลย์ครับเล่นวอลเลย์อะไร
การเล่นวอลเลย์ก็รู้สึกว่าชอบครับก็ประสบความสำเร็จก็ได้มาติดทีมชาติจนทุกวันนี้ครับ
ในทีมลูกยางยามีนถือว่าเป็นน้องเล็กที่สุดของทีมโดยบรรดาพี่ๆต่างก็ให้คำแนะนำสำหรับน้องใหม่อย่างเขา โดยยามีนมีหน้าที่หลักๆคือเป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวกลางที่คอยขึ้นบล็อกป้องกันลูกตบของคู่ต่อสู้และบางจังหวะยามีนยังสามารถฉกฉวยโอกาสตบบอลเร็วทำคะแนนโดยอาศัยส่วนสูงของตัวเขาเอง นอกจากจะรักการเล่นกีฬาแล้วยามีนถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญูโดยในทุกๆเดือนเขาจะนำเงินที่ได้จากการเล่นวอลเลย์บอลส่งเสียให้กับคุณแม่ที่ทำงานโรงงานเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวเนื่องจากคุณแม่ทำงานคนเดียวในครอบครัว จากความสูงถึง2เมตร2เซนติเมตรประกอบกับการเรียนรู้ทักษะกีฬาวอลเลย์บอลได้เร็วทำให้ผู้สอนมั่นใจว่าการที่ได้ยามีนมาจะทำให้ทีมชาติไทยมีอาวุธในการต่อสู้กับทีมอินโดนีเซียซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้อย่างสนุก
ก็มีส่วนนะความจริงแล้วทุกคนก็มีส่วนฮะยามีนก็มีข้อดีในเรื่องของเกมบล็อกนะเพราะว่าเขาสูงถึง2เมตร3เซนติเมตรนะฮะอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยเป็นสูงคนที่สูงที่สุดในทัวร์นาเมนต์คราวนี้ครับ
สำหรับเป้าหมายของหนุ่มลูกครึ่งไทยมาลีคนนี้กับการติดทีมชาติชุดใหญ่ลงแข่งขันซีเกมเป็นครั้งแรกก็คือการช่วยพี่ๆในทีมเอาชนะอินโดนีเซียในรอบชิงเหรียญทองที่จะแข่งอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้จำลักษณ์ ล้วนรอดไทย PBS รายงาน